สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชวนเพื่อนๆเข้าครัวนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบกะหรี่ปั๊บนะคะ วันนี้สอนจะผัดไส้ไก่ค่ะ ซึ่งการผัดไส้ไก่นะคะ ก็ผัดง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน เดี๋ยวตามเข้าครัวไปดูได้เลยค่ะ เปิดเตาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าหอมหัวใหญ่ของเราเนี่ยเขาจะนิ่มนะคะ พอนิ่มแล้วนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมฟ้าฟุ้งขึ้นมานะคะ หอมหัวใหญ่สุกกลางๆนะคะ ตอนนี้ก็ใส่เคอรี่ค่ะ หรือว่าผงกะหรี่นั่นเองจ้า ตามด้วยพริกไทยบดละเอียดค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ไฟกลาง การคนไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ จะทำให้ ingredient ของเรา ทั้งน้ำมันพืชหอมหัวใหญ่ ผงกะหรี่แล้วก็พริกไทยนะคะ กลิ่นของเขาก็จะมีความเป็นอโรมาออกมา หมายความว่ามีกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านเราเลยนะคะ กลิ่นหอมของเขาออกแบบนี้ค่ะ มันก็จะหมายความว่าเวลาที่เรากินกะหรี่ปั๊บเข้าไปเนี่ย เราจะได้กลิ่นของความเป็นอโรมาผงกะหรี่ออกมาค่ะ กลิ่นหอมได้ที่ค่ะเพื่อนเราใส่ไก่ที่เราบดไว้ลงไปได้เลยค่ะ เราสามารถสับละเอียดได้นะคะ แต่ว่าวันนี้สอนเลือกที่จะใช้เป็นการบดเอาเพราะว่ามันง่ายแล้วก็รวดเร็ว ทีนี้ก็คนไปเรื่อยๆค่ะแบบนี้นะคะ มีการยีๆด้วยเพราะว่าเราต้องการให้เนื้อของไก่เนี่ย คือเขามีความแตกตัว จะได้ไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ไก่สุกแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ มีน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลแดงนะคะ วันนี้สอนเลือกใช้น้ำตาล2ชนิดเพราะว่าให้ตัดกันความหวานจะได้ไม่จ๋าเกินไปค่ะ แต่ถ้าเพื่อนมีเฉพาะน้ำตาลทรายก็ใส่เฉพาะน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ วันนี้สอนเลือกใช้ซอสแม็กกี้จ้า แล้วก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ได้เวลาใส่มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งนะคะ บางท่านสามารถที่จะหั่นเต๋าได้ แต่ว่าวันนี้สอนใช้วิธีคือการบด แต่เป็นการบดหยาบอะค่ะ โดยให้มันฝรั่งนะคะ ยังมีความเป็นชิ้นเป็นท่อนเล็กๆอยู่ค่ะ อันนี้สามารถเลือกเอาตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ จากตอนแรกที่มีความเป็นน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือว่าส่วนผสมทั้งหมดก็เริ่มแห้ง ไส้ของเราก็เริ่มแห้งน่ารับประทานค่ะ นี่นะคะมันฝรั่งนะคะก็ยังคงเป็นชิ้นอยู่ สอนมองว่าสูตรนี้นะคะ เนื้อไก่และก็มันฝรั่งคือมีความพอดีไม่มากและก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ ส่วนผสมนะคะสอนใส่ไว้ในใต้วิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว วิดีโอถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูวิธีการพับกะหรี่ปั๊บกันจ้า ผัดไส้ไก่ใส่กะหรี่ปั๊บทำง่ายแสนอร่อย ชอบกดไลค์ค่ะ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ